สตรีภายในตำบลประตู๋ป่าเฮาเนาะ ว่างเว้นจากก๋านทำลำไย เฮาเลยมาประชุมประชาคมตี้เทศบาลว่าทำหยังกั๋นดี ทุกคนออกความคิดเห็นว่าเฮาจะหารายได้พิเศษจากก๋านว่างงานก็คืองานปัก โดยเฮารวมกลุ่มกั๋นว่า เฮาก็เสนอว่าเฮาจะเอาหยังเป๋นจุดเด่นภายในตำบลเฮา มีตั้งแต่ลำไย หอม สลากย้อม มีมติตี้ประชุมกั๋นว่าเฮาเอาสลากย้อมดีกว่า เพราะสลากย้อมตำบลประตู๋ป่าเฮาเนาะ เวลาไปแข่งในระดับจังหวัดตี้วัดพระธาตุหริภุญชัย ในช่วงเดือนกันยายน ตำบลประตู๋ป่าเฮาเนี่ยจะได้รับรางวัลชนะเลิศเกือบทุกปี๋ ก็เลยเป๋นจุดเด่นในเรื่องนี้อะเจ้า เฮาทำมาเก้าลาย เก้าความหมาย ลายสลากย้อมหมายถึงว่า ก๋านถวายเป๋นพุทธบูชา เหมือนอานิสงส์ถ้าป้อจายนี่เปิ้นบวชเนาะ ถ้าแม่ญิงก็คือก๋านพร้อมจะออกเรือนนะเจ้า แล้วก็มีจ้องหรือว่าร่ม คือบนสุดของต้นสลากเลยนะเจ้า สื่อถึงความร่มเย็นเป๋นสุขอะเจ้า ลายปักใยแมงมุมก็คือก๋านปกป้องคุ้มครองปัดเป่าสิ่งเลวร้าย ลายปักตุงหรือตุงชัยนะเจ้า จ้วยดลบันดาลหื้อหลุดพ้นจากทุกเวทนาทุกอย่าง ถ้าใผถือครอบครองก็เป๋นสิ่งตี้ดีนะเจ้า ก๋วยขี้ปุ๋มหรือชะลอม ก็คือภาชนะบรรจุเครื่องกิ๋น เครื่องใจ๊ เครื่องไทยทาน ผ้าห่อคัมภีร์ สื่อถึงปกป้องพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ป๋าตะเพียนทองเนาะ ก็สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีป๋า ในนามีข้าว จ๋ำหรือว่ายอตกป๋า หมายถึงออมเงินออมบุญนะเจ้า แปเมี่ยง แปบุหรี่ หมายถึงเครื่องสักการะบูชา สมัยโบราณแต่ก่อนเนาะ ถ้าใผมาเยี่ยมบ้านหรือว่าหยัง เฮาจะต้องมีเมี่ยง มีบุหรี่ เพื่อต้อนฮับแขกผู้ตี้จะมาแอ่วบ้านเฮา เจ้า ความภูมิใจ๋ของเฮาก็คือว่าครั้งนึ่งเนาะ เฮาก็ทำโดยภูมิปัญญาของเฮา บ้านเฮา ทำโดยพื้นฐานตี้เฮาเกยมี กลับก๋ายเป๋นว่า อ๋อ สินค้าตี้เฮาเอามาเป๋นโดดเด่น เป๋นวัฒนธรรมตี้ตางภาคเหนือเปิ้นนิยม แล้วก็คนบ้านเฮาชอบ แล้วก็ใผไปใผมาเปิ้นก็ชอบ แล้วก็อู้ต่อ